สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องเรื่องการแพ็คของส่งขายทางออนไลน์นะคะ หรือส่งขาย โดยส่งทางเคอรี่หรือช่องทางใดก็ได้นะคะ ง่ายๆค่ะ เตรียมแคคตัสที่ลูกค้าสั่งนะคะ เอามาแต่งราก เอาดินออกให้เกลี้ยงนะคะ แล้วก็เอากรรไกรแต่งรากให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อไปถึงลูกค้าจะได้ลงปลูกได้เลยนะคะ อันนี้แต่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้นนี้ ต้นนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ดึงจากดินนี้รากยาวสะบัดดินออกให้เกลี้ยง แล้วก็แต่งรากให้เหลือแต่รากที่มีชีวิตนะคะ รากที่แห้งหรือเน่าหรืออะไรก็ตัดออกให้หมดนะคะ เคาะดินให้สะอาดนะคะ หลังจากนั้นก็นำมาห่อด้วยกระดาษง่ายๆค่ะ เช่นต้นนี้นะคะ ก็หากระดาษวัสดุเหลือใช้ห่อนะคะ ห่อเลยม้วนม้วนกลมๆ หลังจากนั้นก็เย็บเย็บหัวท้ายไม่ให้โดนตัวต้นแคคตัสนะคะ ก็หลังจากนั้นก็เขียนชื่อชื่อของชนิดแคคตัสนี้นะคะ พร้อมราคาหรือจะเขียนอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับชื่อต้นนี้หรือรายละเอียดต้นนี้ เช่นดอกสีอะไร ชื่อต้นอะไร เช่นดาวล้อมเดือน ดอกสีขาว ราคาห้าสิบบาท อะไรก็เขียน เขียนตรงนี้นะคะ ตัวอย่างก็เช่นอันนี้นะคะ คอนโดนางฟ้า ห้าสิบบาท ดอกสีเหลืองนะคะ ดอกสีเหลือง อันนี้นะคะ ต่อไปจะห่อให้ดูประเภทต้นกลมนะคะ ถ้าต้นกลมเราก็จะห่อในแนวขยุมก็ได้ เพื่อให้กระดาษปกป้องไม่ให้ ไม่ให้แคคตัสช้ำนะคะ แล้วก็เย็บแม็กตัวเดียว ง่ายๆ อย่างนี้นะคะ หลังจากนั้นเพื่อประหยัดเนื้อที่ในกล่องจะได้ไม่ต้องใช้กล่องขนาดใหญ่จะค่าส่งแพงนะคะ ก็อาจจะตัดกระดาษที่ไม่ได้ต้องการออกนะคะ อย่างนี้ แล้วก็ตัดให้ระบายอากาศหน่อย ตรงก้นนะคะ ให้ให้อากาศเข้าหน่อยจะได้หัวไม่อบเวลาเดินทางสักสองสามวันนะคะ หลังจากนั้นก็เขียนชื่อต้น เช่นยิมโนห้าสิบบาท ดอกสีโอรส ยิมโนห้าสิบบาท ดอกสีแดง อะไรอย่างนี้นะคะ ตัวอย่างก็เช่นอันนี้นะคะ ยิมโนห้าสิบบาท อันนี้ดอกไม่ได้เขียนเพราะว่ายังไม่ได้เขียน จะเขียนหรือไม่เขียนก็ได้นะคะ หลังจากนั้นก็จัดลงกล่องพัสดุที่เตรียมไว้ให้ขนาดเหมาะสมนะคะ อันไหนจะแถมก็เขียนไปด้วย ฟรี อะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็มิกกี้เมาส์เขียวฟรีนะคะ จัดกล่องให้เรียบร้อย ในกล่องก็จะมีวิธีดูแลด้วย อันนี้เขียนวิธีดูแลให้ด้วยนะคะ ใส่ไปในกล่อง อันนี้เก๋งจีน ฟรี กลัวหายก็หนีบคลิปไปด้วย หลังจากนั้นก็เรียง เรียงให้เรียบร้อยนะคะ ให้เรียบร้อย ก่อนส่งก็นำวัสดุเพื่อใส่ไม่ให้กล่องหลวมนะคะ เวลาเคลื่อนย้ายหรือเดินทางไกลมันจะโยกไปโยกมานะคะ ต้นจะช้ำ ก็ใส่แผ่นโฟมหรือกระดาษเหลือใช้อะไรก็ได้นะคะ ให้เต็มกล่องแล้ววางไปข้างบนนะคะ หลังจากนั้นก็ปิดฝากล่อง พร้อมส่งนะคะ อันนี้ใช้กล่องเก่า แล้วก็พิมพ์ที่อยู่ผู้รับผู้ส่ง ตรงนี้นะคะนำไปส่งได้ อันนี้จะนำไปส่งเคอรี่วันนี้นะคะ ใครเป็นเจ้าของเอ่ยรอรับได้เลย ง่ายไหมคะ การส่งแคคตัส ทาง ไปรษณีย์หรือการขายออนไลน์นะคะ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ